สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะวันนี้ก็พามาชม ในสายหลวงปู่มหาศิลาเนาะครับผมเนาะ ก็อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผมเนาะที่กดติดตามเนาะห้าร้อยกว่าท่านที่กดติดตามกด กระดิ่งกด subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้น้องเป็นสปอนเซอร์น้องนะครับผมเทียบเท่ากับสปอนเซอร์เนาะแล้วก็ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมเนาะที่ติดตามที่ไว้ใจน้องนะครับผมเนาะก็ที่ สั่งออเดอร์เข้ามาก็กราบขอบพระคุณครับเนาะตอนนี้ก็ ยังมีออเดอร์อยู่เนาะบางออเดอร์ก็ตกค้างก็ ลองติดตามมาเนาะครับถ้าใครยังไม่ได้เนาะเผื่อบางทีน้องก็หลงลืมเนาะน้องก็กราบขออภัยเนาะเพราะที่ลูกค้าก็หลายๆท่านเนาะแล้วก็ฝาก กราบขอบพระคุณเสียนุเนาะพี่เก๋พี่นุเนาะครับผมเนาะ <coughs> ที่เป็น support ให้ผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะแล้วก็ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมสมาชิกใหม่ก็ถ้าอยากเช่าบูชากับผมก็อันนี้สแกนไลน์นะครับผมเนาะสแกนไลน์ถ้าสแกนไม่ได้ก็จะเป็น ปากกาอยู่ไหนวะ เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับตามเบอร์โทรเนาะเบอร์โทรเบอร์นี้เลยเบอร์โทรเนาะ โทรมาก็ได้เนาะครับหรือค้นหาเบอร์ค้นหาเบอร์โทรเนาะกดแว่นขยายเนาะค้นหาเบอร์โทรเนาะครับผมเนาะก็จะ อาจจะหาไวกว่านะครับผมเนาะ ก็กดเบอร์โทรเข้าไปเลยนะครับ เนาะมันจะ หาไวกว่า นี่ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะก็อันนี้ก็กดไปที่ รูปบ้านนี่นะครับหน้าหลักนะครับแล้วก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผมเนาะก็กดเป็นรูปคนบวกนะครับเนาะรูปคนบวกเนาะเผื่อใครทำไม่เป็นใครทำไม่เป็นนะครับผมเนาะแล้วก็กดค้นหานี่ครับเนาะข้างบนเลยเนาะกดค้นหานี่ครับแล้วก็กดตรงติ๊กนี่เห็นไหมไม่มี ไอ ดี กับหมายเลขก็กดหมายเลขนี่ครับแล้วก็กด ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สอง หก สี่ หก เก้า นี่ครับเนาะแล้วกดค้นหานี่ครับอันนี้อันนี้เลยนะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้อันนี้มันพอดีมันบันทึกในนี้แล้วเนาะก็มันจะเป็นขึ้นเด็กวัดเจ็ดแปดแปดอะไรนี่นะครับเนาะจำไม่ได้นะครับผมเนาะ อันนี้ก็ ลองทำดูเนาะถ้าใครไม่เป็นนะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็เข้ามาติดต่อกันนะครับผมเนาะบางทีน้องอาจจะ ไม่ได้รับสายน้องก็กราบขออภัยนะครับผมเนาะก็ลองโทรติดต่อกันเข้ามาใหม่นะครับสำหรับไอ้ผมไม่ได้รับสายเพราะว่าบางทีน้องก็ติด งานติดภารกิจนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมี เหรียญเข้ามาสองเหรียญก็จะเป็น อันนี้ไม่ใช่ราคานะครับอันนี้เป็นหมายเลขน่าจะเป็นหมายเลขเนาะ อุดมทรัพย์เนาะรุ่นอุดมทรัพย์เนาะของหลวงปู่มหาศิลาเนาะสร้างเมื่อปี หกสี่ มั้งเดี๋ยวแป๊บนึง ปีไหนวะ น่าจะปีหกสี่เนาะเพราะปีหกห้ายังไม่มีเนาะ <laughs> ยังไม่มีรุ่นนี้เนาะสร้างปีหกสี่เนาะอันนี้จะเป็นเจ็ดไอ เหรียญเศรษฐีเจ็ดเจ็ดเนาะอันนี้จะเป็นทองแดงจะมีสองแบบเนาะทองแดงรมดำกับทองแดงไอ ทองแดงผิวไฟเนาะผิวไฟออกส้มๆเนาะครับผมเนาะ ก็ สวยงามครับผมเนาะเหรียญขนาดเหรียญหนาๆนะครับ นี่ครับขนาดเหรียญหนา ขอบเหรียญตัด ขออภัยกับมือลอกนะครับพอดียังไม่หาย <laughs> นี่ครับเนาะขอบตัดคมชัดคมลึกครับผมนี่ครับเหรียญเงาเงางามๆนี่ครับคมชัดเลยเนาะ ตัวหนังสืออักขระนี่ครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นไอเขาเรียกว่าอะไร พิมพ์เดียวกันเนาะ เนาะขอออกจากซีนดีกว่า ส่องง่ายจับง่าย <coughs> อันนี้ก็เงาแวบเลยครับเนาะ เงาแวบเลยนี่ครับทองแดงผิวไฟนี่ครับเนาะ นี่เห็นไหมเห็นขีดตรงข้างล่างยันไหมเนาะอันนี้ก็จะเป็น น่าจะมีครับผมทับบล็อกเดียวกัน เอา อันนี้มองไม่เห็นนะครับน่าน่าจะความชัดเจนอาจจะไม่เห็นเนาะ ครับ นี่ครับสวยๆสวยๆ อันนี้มันเห็นชัดกว่าเนาะอันนี้มันไม่ได้รมดำเอ้าคือโฟกัสวะ นี่ครับนี่สวยๆครับผมเห็นชัดจะแววสองห้าหกสี่นะครับผมเนาะ สองห้าหกสี่ล้านนี่ครับเนาะ มีแค่นี้ก็รวยแล้วนะครับผมเนาะโอ้ กล้องอืม หลุดมือหลุดมือครับผม <laughs> ขอไป นี่ครับเนาะอันนี้เป็นโค้ดตอกเนาะ สอสารากับลอลิงนะครับศิลานะครับเนาะอันนี้เลข สามสี่ศูนย์ศูนย์ กล่อง กล่องคือว่าแม่นวะกล่อง โอ้กล่อง <laughs> เนาะสามสี่ศูนย์ศูนย์เนาะกล่องกล่องคนละเบอร์แสดงว่าเขาสลับกันมาเนาะครับผมเนาะตอนส่งอันนี้ก็นี่ครับเนาะ อันนี้หน้าหลวงปู่คมชัดนะครับรายละเอียดทุกซอกทุกมุมครับผมเนาะ สวยๆครับผมอันนี้เป็นทองแดงผิวไฟเนาะก็ราคาหลักร้อยครับผมราคาหลักร้อยสวยๆ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ทองแดงรมดำเนาะออกลุ้งๆสวยๆครับผมเนาะแบบเดียวกันเป๊ะครับผมเนาะ นี่ครับรูปลักษณะ น่าจะบล็อกเดียวกันนะครับเนาะเขาทำมาบล็อกเดียวเนาะ นี่ครับเนาะรายละเอียด รายละเอียดรายละเอียดเหมือนกันเหมือนกันเนาะรายละเอียดเหมือนกันครับผมเนาะอันนี้ตัวเลขครับสองแปดแปดศูนย์โอ้เลขสวย นี่ครับโค้ดตอกเหมือนกันเนาะ สวยๆครับผมเนาะ นี่เนาะ นี่ครับสำหรับเหรียญเวลาต่อโค้ดไปมันจะเห็นเนื้อไหนเนาะเนื้อข้างใน นี่ทองแดงออกลุ้งนะครับทองแดงรมดำเขาบอก จะมีเนื้อล่างๆก็จะมีทองแดงรมดำกับ ทองแดงผิวไฟเนาะครับผมเนาะอันนี้เขาจะลุ้นหน้ากาก เขามีหน้ากากทองทิพย์ด้วยมั้งเนาะ หน้ากากทองทิพย์ หนึ่งพัน องค์เนาะสร้าง ห้าพัน องค์ หน้ากากทองทิพย์นี่จะเป็น หนึ่งพัน องค์เนาะสำหรับเนื้อนี้นะครับผมเนาะเขาลุ้นแต่อันนี้เขาแกะแล้วเนาะอันนี้น้องก็ซื้อต่อเข้ามาเนาะบูชาต่อเข้ามา อันนี้ เศรษฐีเจ็ดเจ็ดเจ็ดเศรษฐีเจ็ดเจ็ดเนาะครับผมสำหรับใครที่สอบถามเรื่อง เจ็ดเจ็ดเนาะว่าทำไมต้องเป็นเจ็ดเจ็ดเนาะครับผมเนาะ เจ็ดเจ็ด ก็ อันนี้ก็ เจ็ดเจ็ดก็ลงอายุหลวงปู่เนาะในปีที่แล้วปีที่แล้วหลวงปู่อายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะก็เลยตั้งชื่อว่าเศรษฐีเจ็ดเจ็ดเนาะครับผมเนาะก็ ฉลองครบรอบเนาะมีพระศิวลีเนาะมีหลวงปู่และมียันสองตัวครับผมเนาะมียันสองชุดคือชุดด้านล่างกับชุดด้านบนนะครับผมเนาะจะชุด จำไม่ได้น่าจะชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยครับเนาะ จะเป็นชุดค้ำดวงหนุนดวงด้วยเนาะอยู่หลังเหรียญ อยู่หลังเหรียญ เนื้อดวงนะครับผมเนาะจะเป็นยันชุดอยู่หลังเหรียญเนื้อดวงซึ่งหลวงปู่ท่านบอกว่าเป็นยันเป็นยันหนุนดวงค้ำดวงเนาะแล้วก็จะเสริมด้วยอีกยันหนึ่งก็เป็นยันบารมีมั้งผมก็ไม่แน่ใจเนาะ <coughs> แต่สองยันเนี้ยจะเป็นคล้ายๆว่าหลวงปู่อนุญาตเนาะถ้าใครอยากสักอยากอะไรเนาะก็ดีครับผมเนาะสักมาแล้วก็ดีนะครับยันสองตัวนี้นะครับผมเนาะ หนุนดวงค้ำดวงนะครับ ใครเคยไปสักเนาะ ลูกศิษย์ที่มาเปิดสักก็จะมีอยู่โคราชมั้งส่วนมากอยู่โคราชครับจะเยอะครับผมเนาะของหลวงปู่มหาศิลาเนาะเขาจะมาทุกๆปีครับผมเนาะจะมาสักอยู่วัดทุกปีลองติดตามรายละเอียดดูครับเนาะอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจบางทีปีมีบุญมีงานเขาก็จะมาเปิดสักเนาะแล้วก็หารายได้ถวายหลวงปู่นะครับผมเนาะสำหรับร้านสัก <coughs> ที่อยู่โคราช อันนี้ก็จะเป็น เขาสร้างนี่รู้สึกว่า อุดมทรัพย์หลวงปู่มหาศิลาเนาะ จะมีเนื้อเงินมีเนื้อเงินลงยาเงินลงยาแดง สร้างร้อยเก้าเก้า ทองทิพย์ลงยาสร้างเก้าร้อยครับผมเนาะ ก็มีหลายเนื้อครับผมเนาะหลายธงชาติก็มีนะครับเนาะ หลายธงชาติก็มี นี่ครับรายละเอียดสวยๆเนาะครับผมเนาะน่าจะบล็อกเดียวกันเนาะครับผมเนาะว่าบล็อกเดียวกันเขาคงไม่ทำบล็อกเยอะครับผมเนาะ นี่ครับรายละเอียดเนาะ นี่ครับลองเปรียบเทียบดูเนาะ บล็อกเดียวกันนะครับผมเนาะ บล็อกเดียวกัน แต่คนละเนื้อเฉยๆเนาะครับผมเนาะรายละเอียดมันก็เลยดูต่างๆกันหน่อย อันนี้มันก็ทองแดง เป็นทองแดงเหมือนกันเนาะแต่คนละผิวเนาะครับผมเนาะ คนละผิวคนละแบบ คนละผิวกันนะครับ อันนี้บนขวัญถุง ขวัญถุงก็จะมีเส้นๆหน่อย ครับผม นี่ครับลองติชมมาดูครับผมเนาะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับผมเนาะ นี่ครับถ้าใครสนใจก็ลองทักมาอันนี้เหรียญละ ห้าร้อยนะครับผมเนาะเหรียญไอเศรษฐีเจ็ดเจ็ดพอดี น้องเปิดเหรียญละห้าร้อยห้าร้อยเนาะถ้าราคาเหมาก็ลองเหมากันเข้ามาเนาะครับผมเนาะราคาเหมาสองเหรียญสามเหรียญเงี้ยเนาะครับผมเนาะเผื่อน้องลดได้น้องก็จะลดนะครับผมเนาะก็ลองอันนี้อันนี้น้องตั้งไว้ราคาห้าร้อยนะครับผมเนาะเหรียญละห้าร้อยห้าร้อยเพราะว่าน้องก็ต้องเอามาบวกเนาะในส่วนของน้องส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะพูดถึงมันก็ ราคาอาจจะไม่ถึงเนาะราคาอาจจะไม่ถึงในกลุ่มเนาะแต่ว่าน้องก็มาบวกเนาะค่าส่งน้องค่ากำไรน้องค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะครับผมเนาะก็จะมีหมายเลขตามที่น้องนี่เลยจะมีอันนี้สองแปดแปดศูนย์อันนี้จะเป็น สามสี่ศูนย์ศูนย์ครับผมเนาะ อันนี้สองแปดแปดนี่สามสี่เนาะครับผมเนาะ อันนี้จะไม่มีเลขโค้ดนะครับอันนี้จะเป็นเลขไอ้ตอกขวัญถุงเนาะสำหรับใครที่สนใจ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพอดีน้องก็จะ อัดอีกมีอีกหลายรายการอยู่นะครับผมเนาะอันนี้น้องก็จำไม่ได้นี่ถ้าใคร สั่งผมไว้เนาะผมจำไม่ได้ว่าใครโทรมาสั่งเนาะครับผมเนาะสำหรับอันนี้ผมลืมไปเลยเนาะว่าของใครเนาะแต่มีคนสั่งมีคนสั่งเนาะสำหรับเหรียญนี้อันนี้ก็หลักร้อยครับผมยังไม่แพงเนาะ ลองทักมาเนาะครับผมเนาะ หกร้อยเนี่ยผมเปิดให้หกร้อยถูกๆเพราะว่าน้องก็ได้มาก็ <coughs> ห้าร้อยแล้วครับเนาะ <coughs> ค่าส่งตอนนี้ค่าส่งก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะสำหรับค่าส่งเนาะ ก็สูงขึ้นน้ำมันแพงนะครับเขาก็ส่งค่าส่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านขอบคุณครับ